ใช่ไหมแล้วเราก็มาต่อเสียบเข้าเสียบตัวนั้น
สวัสดีครับ
ครับเบส
นี่ครับมาดูชุด
ครับวิธีครับวิธีเสียบก็คือเนี่ย
นี่นะครับ สี่คูณสี่นะครับชุดนี้เป็นชุดแต่งครับสี่คูณสี่อัพเป็นแปดคูณแปดในอนาคต
ไม่ตรง แต่ว่า มันจะมีกรณีหนึ่งห้ามเสียบเลยครับ
เอ็มทีสี่พันแปด สี่พันสี่
สมมติว่านี่ผมเคยเจอลูกค้า
อีคอมเพรสเซอร์คอร์สไปรอยจุดคืนได้ตองเก้า
เสียบผิด
ดี ครับเป็นปลั๊กไฟมีโวลต์
อ่าเพราะว่าตู้มันอยู่แบบนี้ใช่ไหมแล้วหันตัวนี้เข้าข้างในแล้วมันออกยากมากครับ
rack สิบสองยู มิกเซอร์ สิบหก Channel นี่ครับสี่ parametric นะครับคอมเพรสเซอร์ในตัว low cut แปดสิบเฮิร์ตซ์
แล้วมันทำให้พังเลย ครับผม
ลบไปถึง ยี่สิบหก ดี บีคอมเพรสเซอร์
แล้วต้องต้องหันต้องหันมันมันมันจะมีบาครับ
เนี่ยแปด Channel นะครับ เป็นสี่กรุ๊ปครับ
ตัวนี้ล็อก
กำลังบอกวิธีการใช้งานลูกค้านะครับ
ตัวล็อกจะมันจะมีใหญ่กับเล็กครับเนี่ยตัวนี้ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้เล็กใหญ่
นี่ครับ sub bass เทอร์โบ สิบแปดนิ้ว แม่อัตราภูเขาขอบเหล็กตะแกรงเหล็กงานสีโจตัน
ครับเราเอา
ดอก สิบแปด โปรทูแม่เหล็กสองก้อนครับ
ครับแล้วมันล็อกอยู่เวลากดเวลาเอาออกครับไม่ขึ้น
คางเป็นรุ่นที ดี หนึ่ง สิบสองนิ้ว
แล้วก็หมุนออกครับ
ในโปรโมชั่นก็เป็นรุ่น หนึ่งสองเก้าศูนย์ นะครับ
อ่าเส้นเส้นหนึ่งใช้สองตู้ครับทั้งอยู่ทั้งกลาง
แรมเป็น unit คอมสี่สี่ network ในตัวนะครับมีครบส่วนจาก
นี่ครับ สาย
ไปนครศรีธรรมราชนะครับ
นี่ นี่เบส
อันนี้อันนี้สายเมนครับสาย
ไอเมนเอาเหลืองนี่คือต่อพ่วง
วิธีการใช้งานนะครับ
ครับผมต่อพ่วงใบนี้ครับ
ตัวนู้นก็เหมือนกัน
ครับชุดลุกเหมือนกัน แล้วก็เสียงกลางก็เหมือนกันครับเสียงกลางก็เหมือนกัน
เพราะเสียงกลางเรา
ครับ
พ่วงมาจากนู้นแล้ว
แต่ว่าห้ามแบบนี้นะ
ห้ามเอา
ห้ามแบบนี้
ครับ
อ่าครับ
มาใส่นี้นะ
ครับผมถูกต้องครับ
อย่าอย่าลองนะครับ อย่าลองเสียบ
อย่าลองนะมึงพังเลยนะมึง
ครับ
เพราะแอมยังออนอยู่
ครับผม
เออ
ขาดเลยเหรอ
เอาให้ดีนะ
อะไรครับเพื่อ
ถ้าเสียบปุ๊บ
เนี่ยเด็ดขาดเลย
เพื่อเพื่อครับใช่ครับ
ครับ
เนี่ย
ห้ามเอาลำโพงมาชนลำโพงครับ สายหลักเผื่อเพื่อครับผม
คือคู่หนึ่งอ่ะเส้นหนึ่งคู่เมนเส้นหนึ่ง
จำไม่ดีนะ
ครับผม
จำไม่ดีนะ
เมนหนึ่งเนี่ยเออคู่
ครับ
ครับคู่
เส้นหนึ่ง
ไม่ได้อยู่ด้วยนะ
คู่คู่เมนเส้นหนึ่งของกลาง
แต่ว่าห้ามแบบตัวนี้มัน
ครับ
มีเด็ด
แล้วก็ห้ามตัวบนลง
ครับผม
เอาไปง่ายๆว่า
มาพ่วงข้างล่างเลยครับ
ครับ
ไอ้ตัวเนี้ยเข้านี้ตัวหนึ่งแล้วก็มีต่อว่าคู่หนึ่งอันนี้ก็คู่หนึ่ง
ครับผม ครับผมถูกต้องครับ
คือมันมันเมนมันมาสี่เส้น
มันมีวิธีไม่ให้มันพังอ่ะ เห็นไหมต่ออย่างนี้เลยอ่ะ
ยังไงต่อไงเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวจะขึ้นไปเสียบนะครับ
จะไปปล้ำเลย
อ่ะคนละตัวเลยนะ
ครับ
ครับ
เออ
ผมได้
คนละตัว
ไม่ใช่
ครับ
ได้ครับได้ครับ
นะไม่เป็นไร
แบบแบบนี้ก็ได้ครับ
มาเดี๋ยวว่าคน
ขอ
ไม่พัง
ไม่เข้าใจ
ขอแค่ไม่เสียบ
แต่ยาวตัวนี้เส้นลงไป
เออ
ครับผมครับผมใช่ครับ
ไม่แต่ว่าส่วนมาก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ใช่ครับ
แต่ส่วนมากมันจะจะเสียบคู่เลย
ครับผมครับผมเออ
ถ้าเสียบมันก็จะมีระบบป้องกันอยู่ครับ
ไม่ไอ้นี่จะมากูนี่กูนี่
ครับผมครับ
ใช่ใช่ใช่
มันจะเป็นไฟชนไฟ
ฟิตนะ
ถ้า
ไม่แต่ว่าคนที่ว่าไม่รู้อะ
ถ้าเสียบไปหนึ่งแล้วไม่พ่วงได้ครับ
อืม
อืม
ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ
อย่านะเว้ย
ชุดลำโพงอยู่ด้านหลัง
service อยู่ไกลนะเว้ย
นี่ครับ
ลำโพงพังหรือ power พัง
power พัง
มันก็จะมีระบบป้องกันครับ ระบบป้องกันมันจะตัดครับจะตัด
ครับ แล้วก็อยู่หลัง power amp นะครับ
อืม
ตัดแล้วปิด reset ใหม่ครับแล้วก็กลับมาครับ
ตัวนี้อัพเป็นสี่ channel ใช่ไหม
อ๋อ
ครับ
นี่
ครับ
เป็นเป็นสี่
ก็ต้องเอามานี่
channel
เอามันจะ reset ในตัวเลยครับแอม
เรา ใช้เฉพาะ
ครับ
อ๋อ
channel บนนะครับพี่นี่
มันคือว่ามันจะ
ครับ
ใช้เฉพาะตัว
ตัดของมันเอง
ตัดอัตโนมัติครับระบบป้องกันครับ
บนพอแต่ว่าถามว่า ใช้ใช้ตัวล่างก็ดังหมดเมื่อเสียบตัวนี้ก็ดัง
ตัวนี้ชัดชุดเผื่อ
ใช่อ๋อ
ครับผมแต่ว่ามันมันจะเป็นสายขวาแต่ผมจะแนะนำให้ใช้ตัวบนก่อนครับ
อนาคต
ถ้าถ้าเพิ่มตู้ค่อยเอามาเพิ่ม
โอ้ยพังไปทีละตัว
เพิ่มตัวที่เหลือครับผม
ใช่ครับ
อ๋อถ้าเพิ่มนี้เสียงกลางผมก็มาเพิ่มส่วนนี้เลยเนาะ
จะได้ทำงานไม่หนักครับ ใช่ครับใช่ครับ
ครับผมถูกต้องครับ
ส่วนนี้
กลางแท่นบนเบียดแท่นล่าง
แล้วก็เบสเพิ่มผมก็มาเอา
ไม่หรอกอย่าถามเพื่อเป็น
คู่
คู่นี้
ความรู้เข้าใจ
คู่นี้ถูกต้องครับ
ครับได้ครับ
ให้น้องเขาอธิบาย
ครับ
ครับ
ถาม
โอเคผมเข้าใจ
ถ้าโอเคโอเคเดี๋ยวทางนี้ก็ไม่ตอบดิถามไปแล้วก็พูดมา
ครับ
ครับ
อ๋อตรงนี้ตรงนี้พี่ต่อออกเอาลงยูวี
ถูกไหม อ่าพี่
ตัวนั้นถอดพอร์ตไปใส่
ตัวนี้
ไม่ไอ้ไอ้เรื่อง
คอมครับไม่ได้ใช้ตัวนี้ครับ
ต่อต่อคอมใช่ไหม
เรื่องแอร์ผมผมส่วนมากไอ้นี้ไม่มี
ครับ
อ๋
ปัญหา
ครับ
อ
mix เนี่ยผมมึนกับ mix
ครับผม
เราถนัดเล่นแบบเมื่อก่อนไม่ไม่ใช้ mix
ปรีเป็น
โอ้ครับผม นี่ครับบอกวิธีการใช้งานวิธี
ปรับให้
ผมมิก
การเปิดปิดครับเปิดปิดเครื่อง
เปิดปิดพี่เปิดปิด
พอพอมิกนี่แหละ
เปิดปิดครับ อ่าเปิดปิด
วิธีเปิดเป็นใช่ไหมครับอ่าสมมุตินะครับถ้าเครื่องเรายังไม่เปิดนะ ครับผมจะเริ่มตัวที่เปิดก่อน
ครับทำเกียร์รถให้ว่างก่อนครับตอนอันดับแรก ใส่เกียร์ว่างก่อน
อ่าถ้าเราต่อสายเสร็จนะครับมันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับเครื่อง
ดูไปด้วยกันนะครับ
อ่าไฟยังไม่ on แล้วเรามาแล้วเรามาเปิดปลั๊กไฟนะครับ
เบรกเกอร์
เปิด เปิดปลั๊กไฟ
เปิดเบรกเกอร์ก่อน
แล้วปลั๊กปลั๊กไฟจะจะทำงานให้ อี คิว คอร์สใหม่แล้วก็ mix ติดเลย เราใช้ตัวนี้เป็นสวิตช์แทนครับเนี่ย
ไม่ต้องปิดปิดจุดเดียว
ครับผมปิดตัว
ตัวเดียว
อ๋อ
เดียวแล้วให้ mix
เว้นแต่
ไม่ต้อง
ให้ครับเว้นแต่
power
ครับ
เพียงแต่ว่าเพียงแต่
power ครับ
อ๋อ
ครับแล้วก็เรามาเปิด power ทีละแท่นนะครับ
แต่ว่า
เปิดจากบน
เรา
volume ต้องปิด
ก่อน
เราให้เราให้มัน
หมดก่อน
reset ก่อนครับเนี่ย นะครับไฟแดงมันจะหายค่อยมาเอาเสียงขึ้น
ขึ้นหมดเลยเนาะ
ครับผม ขึ้นหนึ่งกับสามครับ
สาม
พาราเลียวครับจะลิงก์กัน
ครับ แล้วเราก็เอาเสียงขึ้นมันก็จะดังเลยครับทีเนี้ยเนี่ย นี่ครับประมาณนี้ครับแล้วเวลาปิดนะครับให้เอาเสียงลงก่อนนะครับ
ครับ ลงให้หมดก่อนเลย volume ต้องลงก่อน
ครับ ครับ
ครับทำเกียร์
ต้อง
อย่าปิดบุ๊บเลยนะ
ให้ว่าง
ครับผม ครับเนี่ย
ทั้งหมดเลย
ครับ
แล้วก็ปิด
โดย
ค่อยปิดแอมก่อน
โดยเฉพาะ power เนี่ยต้องปิด
ปิดเต็ม
แล้วค่อยมาปิดปลั๊กไฟทีหลังครับ
ใช่ย้อน
อันนี้ปลั๊กในพ่วงได้หมด
สวนทางกันนะ
ครับผมต้องสวนทางกันครับ
ครับ
เวลาปิดปั๊บเราต้องต้องปิดตัวนี้ก่อน
ครับผมเวลาเปิดก็
เราเปิดนู้นก่อนแค่นั้นสวนทางกัน
ครับ แล้วค่อยมาเปิดแอมครับ
ครับเครื่องเสียงก็ดูแลครับครับนี่รับประกันหมดยกเว้นถ่านไม้นะครับหมดต้องเปลี่ยนนะครับถ่านไม้
ครับ
<laughs> ไม้ไม่ดัง ขึ้นเครื่องไปถึงกรุงเทพไปต้องถ่านหมด
มัน มันมันไม่มันไม่มันมันต้องพูดแบบเกือบใกล้ถึงเลยนะ
มีเคยมีครับ ครับ
ไอ้ที่ตั้งไว้อย่างนี้มันมันไม่
มันมันมีคอมเพรสเซอร์ครับมีคอมเพรสเซอร์
เหรอ
ครับมีระบบเรียบร้อยวิธีการใช้งานครับมีคอมเพรสเซอร์ระบบตัวตัวสี
ครับ
อ่า
เหลืองครับ
test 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 ไม่ดีผมว่าไม่มัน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 ต้องพูดอะไรถึง
จะ test ไหม ครับ
มันไม่ใช่
เช็คเช็ค
จะพูดใกล้พูดไกลได้โดยที่เราปรับครับอยู่ที่มือสาวนะครับ
เช็คเช็ค เช็คเช็คเช็ค
อ๋อ
ครับ
มันก็ปรับให้กระจุได้ก่อน
เพราะบางคนส่วนมากพอพูดแล้วมันจะประมาณนี้
ครับ พูดไกลแล้วก็เอาเอา
เช็ค
ปล่อยคอมเพรสเซอร์ออกไปครับจะมีครับ
เช็คเช็ค
นี่คอมเพรสเซอร์คือตัวนี้นะครับคอมเพรสเซอร์
เช็ค
อืม
คอมเพรสเซอร์
ตัวไหนตัวเหลืองน่ะเหรอ
ใช่ครับจะลองให้ดูครับแล้วก็เอา
อ๋อ
เช็ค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 ทดสอบทดสอบสวัสดีครับเช็ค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 ทดสอบทดสอบ
ปล่อยคอม
ตอนนี้คือผมพูดไม่แรงพูดเบาๆนะครับ
ครับลองพูดดู
ลอง
เช็คเช็ค
ครับ
อ๋อ
อยู่ที่ปรับเราปรับ
ไม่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 จำเป็นต้องใกล้ปากแล้วเนี่ย
ครับได้ครับใกล้ไกลได้หมด
ลองนี่ป้าแกตายเลยเออ
แล้วก็ปรับเสียงขึ้นเอาครับปรับ
Test หนึ่ง test ทดสอบทดสอบ
เออห่างนี่นะ
ห่างก็ได้ครับอยู่ที่เราปรับปล่อย
โอ test หนึ่งสองสาม
ครับ
มาที่นั่งนั่งนั่ง
ทดสอบ ทดสอบทดสอบ
ถ้าถ้าถ้าปรับของแบบ ซี เอ็น ซี ผมเรียกปรับอากิน
ครับ
เราก็เป้งล้าแล้วกันนะ
<laughs> ครับ
ครับ
แล้วตัวตัวนี้ที่บอกว่า low cut ตัวไหนเมื่อกี้ที่ตัด
ครับ
low cut ตัวนี้เหรอ
เป็นปุ่มครับปุ่ม
แต่แต่โลคัสจะเป็นปุ่มนะครับมันจะตัดแปดสิบออกเหมือนเหมือนตัดเบสออกไปนะครับ
แปดสิบ ตัดเบียดเนี่ย
ตัวตัวปุ่มนี้นะ
ตัวนี้ลบดี
ที่ตัด low
บี
ปุ่ม
cut อะนะ
ครับ
ปุ่มแปดสิบครับแปดสิบ
แปดสิบ
ตัวนี้ครับเนี่ย
ครับแปดสิบ
ตัวนี้
อ๋อที่แปดสิบเนี่ยนะ
ครับ คัดคัดโลไว้ครับไม่ให้เสียง
ตัวที่มีตัวที่มีกรอบ
ไม้มันลงไปปุ๊บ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 ในเบียด
ครับ
เนี่ยกดอย่างนี้ตัดเลยใช่ไหม
ตัวนี้คือดี บี มาจะดังเบาลงครับลด
เบาลงตัวนี้มองนี่แปดสิบตัวเดียว
ตัวตัวนี้เป็นตัวลดเสียง
ครับก็ตัวเดียวครับ
ตัวนี้ตัวเดียวตัวนี้ตัวนี้ข้างนี้
ครับผม ครับ
ตัวนี้ตัดในเรื่องของ
ครับผม
อืม ก็โอเคงั้นแหละ
ครับผม
ครับ
ไม่เข้าใจก็โทรมารบกวนหน่อย
ทดสอบทดสอบ
ครับ
ดังดังดังนู้นเร็ว
คนเดียวคงไม่เก่ง
เรา test หนึ่งสองสามทดสอบทดสอบ
ครับ นี่ครับเอาใกล้ๆเอาเอาไม้ไกลๆก็ได้ครับ
เดี๋ยวลองนักเพลงให้ลองเลยก่อนนะ
ครับป้องกันป้องกันไม้หอน
กัดฟันทุกคนต้องเอาตัวทงชัย กระใจกัดฟันกัดแขวกระใจกัดฟันกัดแขวจากการเอาลิ้นลำพีบางทีก็จะได้อาเอาหายในการไทยนั้นจะไม่เป็นเรื่องของพี่ศักดิ์ศรีเป็นเรื่องคนอื่นทางใต้กับผืนแผ่นดินนะบัว
ครับแล้วก็ดู limit ดู limit แอมป์ครับมันจะมี
ครับ
มันดังแต่ถ้าอยู่กลางแจ้งบางที
ไฟคลิปแดงครับ
อย่าแป้ไง ครับ
จะไม่ได้ยินหรอก
ยิ่งยิ่งกลางแจ้งยิ่งดังครับ
ครับ
อ๋อยิ่งดังอ่ะลุง
ดังกว่านี้ครับ
ใช่ครับ
โอ้มีกับกันที่อื่นนะ
ถ้า
ครับกลางแจ้งยิ่งดัง
ถ้าเป็นการแจ้งมันจะโล่งแล้วเสียงมันจะพุ่งกว่านี้
โล่งเสียงมันไปครับ
พุ่งมานี่
ครับ เพราะ
ใช่ครับ
โทรศัพท์อ๋อไปเอาโทรศัพท์มาให้หน่อย
ว่าตัวนี้มันม้วนครับเสียงมัน
เนี่ยครับ
ครับเพราะเออพี่
ม้วนอยู่แล้ว
เพราะว่าในห้องนี้จะมีซับซับเสียงครับ ให้มันเบาลง
เอออันนี้มันมีครับ
โอ้พี่ถ้าถ้าถ้าพี่เห็น
ครับ
ได้